มันคือ Epiphone ที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เพราะว่ามันเป็นทรง Stratocaster ตัวนี้ลูกค้าได้ส่งมาให้ผมทำการ spa แต่เหตุอันไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่ผมแกะทุกอย่างออกมาดูแล้ว พบว่าคอแตกเกิดจากการขนส่ง และแน่นอนมันไม่ใช่ความผิดของลูกค้า ผมจึงทำการซ่อมให้ลูกค้าโดยที่ไม่คิดเงิน เพราะผมคิดมาเสมอว่ากว่าเขาจะหาคนซ่อมกีตาร์ให้เขาได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว มันไม่ใช่ใครจะซ่อมให้เขาก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดให้กีตาร์ลูกค้ากลับมาใช้งานให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และสำหรับผมแล้วความเชื่อใจมันมีค่ามากกว่าเงิน เรื่องแค่นี้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับผม อะไรช่วยได้ผมก็จะช่วย เพราะว่าเราก็เป็นคนรักกีตาร์เหมือนกัน และผมมองว่างานซ่อมกีตาร์เนี่ยมันเป็นงานอดิเรกสำหรับผม ผมก็เลยรับงานไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ทำงานช้า เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก กลัวว่าจะทำงานออกมาไม่ดี อันนี้ก็ถือโอกาสกราบขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผมส่งงานช้าไปบ้าง แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่ลงแข่ง MotoGP แน่นอน เพราะว่าผมไม่ใช่นักบิด และผมจะรับเงินก็ต่อเมื่องานเสร็จเท่านั้น ไม่มีการมัดจงมัดจำใดๆทั้งสิ้น และนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมพูดไปเรื่อยจนกีตาร์มันเสร็จแล้ว ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับกีตาร์เลย และมันเป็นกีตาร์ที่แปลกที่ดีอีกหนึ่งตัวเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยครับ มันค่อนข้างตอบสนองไวเลยเลย